สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยดวงจีนครับ ยังอยู่ในชัยภูมิอยู่ครับ พวกชัยภูมิ เพราะวิชาเรียนฮวงจุ้ยนะต้องเน้นชัยภูมินะครับ หน้าบ้านนะเป็นจุดสำคัญ หน้าบ้านนะก็จะเป็นสถานที่ที่โล่งๆ ถึงจะดี ถึงจะหากินดี โชคลาภดี ถ้าเปิดประตูออกไปหน้าบ้านนะ เจอภูเขานะ ผิดตำแหน่ง ภูเขาคงจะอยู่ข้างหลัง ใช่ไหม ถ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ย เปิดประตูออกมาเจอภูเขาสูงใหญ่ ภูเขาสวยด้วยนะ ภูเขาสวย เอ๊ะ แล้วภูเขาสวยทำไมไม่ดีอ่ะ เพราะภูเขาสูงใหญ่ ลูกพี่ลูกน้องอีกคนนะที่ฮ่องกงนะ หลายปีก่อน อันนั้น 10 กว่าปีก่อน เขาไปซื้อบ้านที่ว่า เปิดประตูออกมาก็เจอหน้าบ้าน เจอภูเขา ผมบอกว่า ขายทิ้ง ทีแรกเขาไม่ขายทิ้ง เขาอยู่สักปีกว่า เอ๊ะ เฮีย โชคลาภไม่เข้าเว้ย ผมว่า หรือขายทิ้งแล้วซื้อใหม่ ขายทิ้งซื้อใหม่ดีขึ้นเลย เดี๋ยว 开门见山 ไม่ดี